โอ้ ขับ10 ล้อยังไม่พอนะพี่น้อง ขับรถบดได้ด้วยโอ้ป๋าส่งนี่เป็นหลาย บดอัดพี่น้อง รุ่นเก่าแก่เลย เจ้าซาไกนั่นเอง สตาร์ทติดแล้วพี่น้อง อย่าหลับนะป๋าส่ง หลับเมื่อไหร่ก็โน่นนะ <laughs> กี่ล้อเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวมามัดนับให้ ทั้งหมดมี10 ล้อนะ ล้อติดกันนะครับขับเคลื่อนด้วยโซ่นะ <laughs> เอาสิครับจึงไหนบัตรเนี่ย เอา ไม่รู้ว่าใช้เครื่องยนต์อะไรครับพี่น้อง ใช้โซ่เกาะ เพลาหลัง ดูดีๆหาว่าบ่มัดตัว โอ้ถอดรองเท้าด้วย โอ้ นี่ เห็นไหมพี่น้องโซ่ โอ้ ถอยไหมถอยไหมป๋า เข้าเกียร์ถอย โอ้ มีไฟ LED ด้านหลังด้วยพี่น้องเนี่ย อย่างนี้ถ่ายทำกลางคืนได้เลยครับโซนี่ก็ชอบ ไฟ LED ป๋าส่งครับขับเองเลย อย่าหลับนะป๋า <laughs> มาดูรุ่นใหญ่พี่น้อง ซาไกแล้วก็มาดูซานี่ ราคาห่างกันเลยนะพี่น้องนะ น้ำหนักตัวนี้ก็อยู่ประมาณ10 กว่าตันนะพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้สะเทือนถึงรูขุมขนเลยพี่น้องเนี่ย ใหม่ล่าสุดพี่น้อง ซานี่ ตัวจริงเสียงจริงเขาเลย ติดแอร์อย่างฉ่ำเลยพี่น้อง เปิดบลูทูธเล่น ถ่ายทำดูช่องบ่าวมัสแบบพาเพลินกันเลยนะ สะดวกสบาย นี่ เก็บขอบได้ด้วยพี่น้องเนี่ย โอ้สะเทือนรูถึงรูขุมขนเลย อัดทุกระดับชั้นนะพี่น้องครับ ยังไม่พอนะพี่น้อง อีก2 เมตรนะ คันนี้ก็ เก่าแต่แรงพี่น้อง เกเตอร์หรือว่ามอเตอร์เกต เจ้าแคทนั่นเอง คนขับมือหนึ่งนะครับของค่ายเขาเลยนะ อ๋อเจ้าจะไปใส่ปะเนี่ย อ๋อไปกลับลำพี่น้องครับนะ โอ้ หมอมัดว่าจะเมาฟืนอยู่พี่น้อง ไฟสุมเสลียบเลย <laughs> แต่ว่าไก่สิพ่อแล้วละผมสิเมาอีกอยู่พี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิจุด มือนี่สิบ่ได้มามืออื่น นี่ครับแห้งกรอบดีครับดังไฟเตาฟืนเนี่ยโอ้ยเข่าสุกงามครับพี่น้องครับ สิมามือแรงนี่บ่ทันบ่นอนนี่5:30แล้ว นี่ปลายไม้ยูคาต่อยูคาพี่น้อง โอ้ ขัดมันเขาเรียกว่าขัดมันพี่น้องครับงามจัง งามแต่งามว่างามปลาล้ำปลาเหลือ เป็นรูปเป็นร่างถนนสวยแล้วพี่น้องครับ ดินก็สวยครับถนนก็สวยโอ้คักขนาดเลย ถนนบ้านเมามัดผ้าเพื่อน ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ เขามารับชม ภาค ภาษาไทยภาษาอีสานนำพี่น้องครับฮ่าๆไปนำ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่บ่ข้ามโฆษณาให้บ่าวมัดพาเพลิน เบิ่งจนจบคลิปเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ บ่าวมัดสิได้มีกำลังใจเด้อครับ เฮ็ดคลิปงามๆต่อไป ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพลิดเพลิน เป็นถนนต่างจังหวัดนะครับ ห่างจากกรุงเทพนะครับ165 โล ประมาณนี้ตาม location ขอบคุณทุกหน่วยงานทุก สาขาอาชีพนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ บ่ว่าหน่วยงานใดนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อ สวัสดีครับ
ต้องการกำลังใจของจากสหภาพขอเชิญมาเลยนะครับ ยกมือโบกนะครับพี่น้องครับ กวักมือเรียกได้เลยนะครับ